สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมา ดูในส่วนของ ตัวแปรนะครับที่ ที่ไม่ได้กำหนดค่าเริ่มต้นไว้นะครับ ก็จะทำให้เกิดเป็น ข้อมูลที่ คือคือเป็นชื่อตัวแปรที่อยู่ในวงเล็บออกมาให้เห็นเลยนะครับ ในความเป็นจริงแล้วถ้าไม่ไม่ได้มีการ กำหนดข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ก็ควรที่จะให้เป็นค่าว่าง ลองมาดูส่วนของ index นะครับ ในส่วนนี้ก็ จะมีการส่ง Data นะครับ เข้าไปที่ view ที่ชื่อว่า project ตอนนี้ ใน Data นะครับมีแต่ txt search อยู่ตัวเดียวนะครับ ทำให้ ข้อมูลในส่วนของ รายการในตารางนั้นเป็น เป็นข้อมูลที่ไม่ได้ถูกเซตไว้นะครับ กลายเป็นวงเล็บออกมาให้เห็นนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ ถ้าเราจะใช้ Phaser นะครับของ ของ CodeIgniter นะครับ เราก็จะต้อง มีการกำหนด ตัวแปรนะครับขึ้นมา เพื่อที่ ตรงนี้น่าจะ น่าจะเรียกว่า โครงสร้างนะครับ ต้องมีการ สร้างโครงสร้างที่สามารถที่จะวนลูปได้จากตัว Library Phaser นะครับ อย่างเช่นเราต้องการให้ ตารางที่แสดง แต่ละ Record นะครับ วนลูปไปเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องสร้าง กำหนดนะครับ ผมจะกำหนดเป็น result list นะครับ ก็ ให้เอาไปครอบในส่วนของ ที อาร์ ที่เราต้องการวนลูปได้เลยนะครับ ก็เหมือนกับปิดแท็กทั่วไปคือ slash result list นะครับ ใน result list ก็จะมี ตัวแปรอีกนะครับ ก็คือเราจะนับเป็นตัวแปร array นะครับ ไอ ดี name database remark ซึ่งตรงนี้จะเป็นชื่อที่ตรงกับในฐานข้อมูลนะครับ แต่ในการเข้ามาครั้งแรกนะครับ ถ้า มีการเรียกข้อมูลมานะครับ แต่ว่า ตอนนี้ในโปรเจกต์จริงๆ เราตอนนี้ยังยังไม่ได้สร้างส่วนของโมเดลนะครับ ก็ ลองเพิ่มเข้าไปดูก่อนนะครับว่า จะได้ผลลัพธ์ยังไงนะครับ ต้องกำหนด คีย์ที่ชื่อ result list นะครับ รับค่าเป็น array ใน array นี้ก็ต้องเป็น array ที่มีหลายชุดนะครับ ถ้าเป็น array ที่มีหลายชุด เราก็ต้อง เรียก array อยู่สองรอบ ข้อมูลชุดที่หนึ่งนะครับ จะประกอบด้วย ไอ ดี ในส่วนของโค้ด generate เราไม่ได้สร้างไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องก๊อปไปใส่ในส่วนของโค้ด generate ด้วยนะครับ มี ไอ ดี มี name เป็นค่าว่างนะครับ name ก็เป็นค่าว่าง database แล้วก็ remark database เป็นค่าว่าง แล้วก็ remark กำหนดค่าว่างเช่นกัน ตัวนี้ก็จะครบข้อมูลในหนึ่งชุดนะครับ บันทึกแล้วก็ลอง refresh ดูนะครับ เมื่อไม่มีข้อมูลใดๆนะครับ ก็จะหายไปเลยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เรา จะเพิ่มให้ซ่อน ที อาร์ ตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองเช็คตัวแปรดูนะครับว่า result list นั้น เป็นค่าว่างหรือเปล่านะครับ เป็นค่าว่างนะครับ ก็เช็คเข้าไปว่า if result list เป็นค่าว่าง ก็ให้สร้าง ตัวแปรอีกชุดหนึ่งนะครับ display row เท่ากับตัวแปร display row กำหนดให้ display row เป็นค่าว่างก่อนนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดที่ ไม่มีข้อมูล display row จะมีค่าเป็น Display นั่น ตัวนี้คือเราจะใช้ไปกำหนด ซี เอส เอส นะครับ ตรงนี้เราก็จะส่ง Data ออกไปที่ View ของโปรเจกต์นะครับ เราก็นำมาใส่ในส่วนของ Style นะครับ Style แล้วก็ นำมาวางไว้นะครับ ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เป็น ค่าว่างนะครับ ก็จะมีการแสดง สไตล์ที่ชื่อ display นะครับ ที่มีค่าเป็น none ก็คือไม่ไม่แสดงผลนะครับ ลอง refresh ดูนะครับ Display row รู้สึกว่าจะใช้ไม่ได้ Display row งั้นเปลี่ยนเป็นคำอื่นนะครับ display list display list อ๋อ ในส่วนนี้ เพราะว่า ถูกครอบไว้ด้วย ด้วยด้วยแท็กนะครับ result list ก็เลย ไม่สามารถนะครับที่จะมานำใส่ไว้ข้างนอกได้นะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะย้าย มาใส่ใน t-body เลยครับ ก็คือ ซ่อนแท็ก t-body ไปเลย ลองดูนะครับ t-body style เท่ากับค่าว่าง display list ตรงนี้ก็ต้องดูที่ display list ก่อนนะครับว่า ทำไมถึงไม่มีข้อมูลมา เพราะว่า result list นั้นถูกกำหนดไว้เป็นค่าว่างไว้แล้ว ไม่มีเลยนะครับ If empty result list อาจจะต้อง ใส่ อ้างอิงถึงข้อมูลข้างใน result list นะ อ๋อ ได้แล้วนะครับ ก็คือต้องต้องเช็คถึง ถึงข้างในนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นค่าว่าง ก็คือมี array อยู่แล้วหนึ่งชุดนะครับ ก็เลยไม่ใช่ empty ผมไม่แน่ใจว่ามีคำสั่ง is null หรือเปล่า น่าจะไม่มีนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้า ไอ ดี ไม่ใช่ค่าว่างนะครับ ก็อ๋อถ้า ไอ ดี เป็นค่าว่างนะครับ ชุดแรกแล้วเป็นค่าว่างก็คือไม่มีข้อมูลใดๆ ก็ซ่อน ที่ body ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะหายไปเลย ตัวนี้ pagination เราก็ยังไม่ได้เซตไว้นะครับ ก็ปล่อยให้เป็นค่าว่างไปก่อน เราก็จะเรียกใช้ฟังก์ชันที่สร้างตัวแบ่งหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเซตตัวแปรให้ครบก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะครบแล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะก๊อปไปไว้ในตัว generate ก่อนนะครับ เพราะว่าเราอาจจะ อาจจะลืมลืมใส่ในตอนหลัง ทำให้ต้องมาเสียเวลาเขียนเองนะครับ ค้นหา แล้วก็แทนที่ โอเค ซึ่งในส่วนนี้นี่ถ้าเป็นในโค้ด generate เราก็อาจจะต้องสร้างนะครับ ดึงค่ามาจากข้อมูลที่เรา ที่เราได้ใส่ไว้ในฟอร์มนะครับ แต่ในส่วนนี้ก็จะแก้ไขไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเขียนโค้ดเพิ่มเติมต่อในขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ